ในฐานะนายอำเภอเนี่ยพูดเนี่ยนะครับความรู้อาจจะมีนะครับแต่ปัญญาไม่ถึงเกษตรกรก็จะไม่เชื่อถือนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับให้คนที่เขาเป็นผู้ปฏิบัติจริงๆนะครับได้ลองมาเห็นผู้ที่ปฏิบัติจริงๆนะครับ
ทำไร่ทำสวนกันตามประสาธรรมชาติให้มาพวกเราต้องรักษา ช่วยกัน
ผมชื่อ ภัควัต ขันธหิรัญนะครับก็รับราชการปัจจุบันตำแหน่งนายอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ตลอดระยะเวลารับราชการมาเนี่ย ก็อยู่ในพื้นที่ทั้งเมืองและเกษตรกรรมนะครับได้เห็นสังคมเมืองได้เห็นสังคมเกษตรกรรมได้เห็นพาณิชยกรรมมาตลอดนะครับก็เลยมีประสบการณ์ทางการเกษตรเล็กน้อยนะครับได้มีการทำไว้เพื่อ การปรับปรุงการพัฒนาตัวเองนะครับแต่ไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์นะครับ ส่วน ความคาดหวังเนี่ยนะครับที่ชวนเพื่อนๆในอุ้มผางมาร่วมงานกันเนี่ยนะครับเพราะว่า เดือนนี้มีนาคม 2563 เนี่ยถ้าเรามองภาพรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับ ทางเศรษฐกิจเนี่ยเรา หนี้สินครัวเรือนก็13ล้านบาทที่คนไทยก่อเฉลี่ยแล้วตอนนี้คนไทย1คนมีหนี้ครัวเรือนอยู่สัก 340,000 นะครับต่อคนนะครับ รายได้ของเขาต่อปีเนี่ยจะเพียงพอเพื่อจะเอามาใช้ชำระหนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือตอนนี้มีการระบาดของไวรัสนะครับมีสงครามการค้า เราเห็นแน่นอนว่าในครึ่งปีนี้หรือปลายปีนี้นะครับก็ น่าจะเป็นจุดที่ คนเนี่ยจะต้องถูก เลิกออฟออกจากงานเยอะนะครับแล้วนักศึกษาก็มีการประมาณการว่า 500,000 ตำแหน่งที่จะไม่สามารถหางานทำได้นะครับ เหล่านี้ มันจะทำให้เขาจะหาเงินที่ไหนมาใช้มาชำระหนี้นะครับ เรา ในฐานะที่เป็นสังคมเกษตรกรรมเราเห็นลูกหลานของเรานะครับไปทำงานในเขตอุตสาหกรรมไปทำงานที่ชลบุรีนะครับมีเป็นผีน้อยออกไปต่างประเทศบ้างก็มีนะครับ แล้วถึงเวลามาเนี่ยถ้าเขาหลุดออกจากงานโดยที่เขายังมีภาระหนี้สินอยู่เนี่ยเขาจะใช้ชีวิตต่อยังไงนะครับก็เลย กลับมาดูว่าเรามีอะไรที่เราเป็นจุดเด่นนะครับทรัพยากรอะไรบ้างที่เราเป็นจุดเด่นเนี่ยนะครับ บนโลกที่ว่าเป็นน้ำ3ส่วนดิน1ส่วนเนี่ยเราเนี่ยเป็นพื้นที่แค่1ส่วนแล้วก็แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะขั้วโลกนี่ก็เป็นน้ำแข็งใช่ไหมครับกลางโลกก็เป็นทะเลทราย มาเหลือพื้นที่ไม่กี่พื้นที่บนโลกที่ทำการเกษตรได้ดีนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะมีเทคโนโลยีมากลืนได้ตราบเท่าที่มีมนุษย์อยู่เราก็ยังต้องทานข้าวเราก็ยังต้องกินนะครับปริมาณน้ำดินในอุ้มผางเนี่ยนะครับก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่า 15,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับน้ำที่ไหลลงไปทิ้งทะเลของเรานะครับเยอะมากนะครับเรามีพื้นที่เนี่ยเท่ากับ 1% ของประเทศไทยนะครับเป็นอำเภอเดียวที่มีพื้นที่ 1% ของประเทศไทยก็คืออำเภอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับประมาณ3,300,000 ไร่นะครับมี พวกเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยสัก 270,000 กว่าไร่แต่ประชาชนเนี่ยมีแค่ 40,000 คนนะครับ ดังนั้นแล้ว ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยมีพื้นที่ที่ทำการเกษตรเยอะมีดินดีน้ำดีนะครับ แต่พอ ไปนั่งถามทางธนาคารธกส.กับออมสินรวมกันกับศรีสวัสดิ์เงินติดล้อรวมกับเงินกู้นอกระบบปรากฏว่าใน 44,000 กว่าคนของเราเนี่ย มีหนี้สินอยู่ 1,900 ล้าน 1,900 ล้าน 44,000 กว่าคน ภาระหนี้ที่สูงเนี่ยเราจะในฐานะที่เป็นราชการเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ก็เลย มองว่าอย่างแรกที่เราจะทำได้ก็คือการ ปัดฝุ่นของที่เรามีอยู่ทั้งหมดก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เรามีอยู่ทั้งหมดก่อนคือดินที่ดีและน้ำที่ดีนะครับ แต่ว่าเราใช้พื้นที่ไม่เต็มศักยภาพนะครับ
ครับผมพันเสน่ห์เปรมใสนะครับชื่อเล่นชื่อตู่นะฮะ ปัจจุบันก็คือเกษตรอำเภออุ้มผางนะฮะด้วยความ เมตตาจากนายนะครับสายตรงมาว่าพี่ต้องไปนะครับก็ ผมจบการศึกษา พื้นฐานปริญญาตรีทางด้าน landscape นะครับจากแม่โจ้นะซึ่งมีรุ่นน้อง ลูกของ พ่อเลี่ยมนะครับเป็นรุ่นน้องนะแล้วก็ จบปริญญาตรีทางด้านการศึกษานอกระบบปริญญาตรีส่งเสริมการเกษตรนะแล้วก็จบปริญญาโททางด้าน การจัดการป่าไม้ที่บางเขน นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีประสบการณ์ทางการเกษตรเพราะเราไม่ได้โดยตรงจากเกษตร นะครับก็ไปทำงานบ้านจัดสรร หลังจากนั้นชีวิตพลิกผันก็มาอยู่ในวงราชการ อยู่กับกรมส่งเสริมการเกษตรมาโดยตลอดนะครับ14 ปีแล้ว มีโอกาสได้ไปทำหน้าที่เกษตรอำเภอที่อุ้มผางได้16 เดือนแล้วนะครับก็ยินดีนะยินดีที่ วันนี้ก็หลายๆคนที่รู้จักนะแล้วก็มีเพื่อนใหม่นะครับจากชลบุรีนะฮะ คือความคาดหวังในของอาจารย์เกิกเนี่ย ผมไม่ได้คาดหวังอะไรผมได้คุยกับทางอาจารย์เกิกไว้ในเบื้องต้นแล้วว่า ผมศึกษามาโดยตลอดตั้งแต่คลิปแรกๆที่ ว่าอาจารย์ปลูกป่าแล้วมีคนบอกอาจารย์บ้า นะครับผมก็ติดตามมาโดยตลอดผมบอก ผมชื่นชมนะครับชื่นชม แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย ก็ติดตาม ผมก็บอกว่าเก่งอะทำได้ยังไงนะครับปลูกป่ามันก็ มันเหมือนแนวคิดที่เราอยากเห็น เราอยากเห็นแบบนี้เราอยากเห็นเกษตรกรโดยเฉพาะอุ้มผางเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเคยคุยกับท่านนายอำเภอหลายๆครั้งว่า เราอยากเห็นวนเกษตรในลักษณะแบบนี้นะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มา ไม่ใช่มาศึกษาดูงานนะมาปฏิบัติจริงมาทำงานจริงนะครับ เพราะฉะนั้นความคาดหวังจากที่นี่จากอาจารย์เกิกหรือทางพี่ๆน้องๆผมไม่ได้คาดหวัง แต่ผมคาดหวังจาก เพื่อนๆพี่ๆผมที่มาวันนี้ ผมคาดหวังนะครับ ทุกคน ที่มาวันนี้ <laughs> แล้วกลับไปผมก็คงจะต้องมี สิ่งที่เราได้ต้องคุยกัน หลายๆคนบอกอยากมีกลุ่มแบบนี้ที่อุ้มผาง อยากมีเกษตรอินทรีย์ได้ดูงานใกล้ๆ ทำสิครับ กลับไปแล้วทำ ผมจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำงานกับท่านนะครับอุ้มผางอาจารย์เกิดถามผมบอกอุ้มผางมีป่าแบบนี้ไหมผมบอกมีครับอาจารย์ คนอุ้มผางเผาถ่านแบบนี้ไหม เผาครับอาจารย์ แม้กระทั่งท่านนายอำเภอบอกว่ากิ่งไม้ที่กรมทางเราตัดหรือทางเขตรักษาพันธุ์ที่ตัด นายยังบอกว่าขอได้ไหมเอาไปให้คนอุ้มผางได้ใช้ วันนี้ท่านมาเรียนรู้เรื่องของการทำ ที่มันถูกต้องท่านเรียนรู้มาบ้างแล้วจะถูกจะผิดไม่ว่ากัน แต่วันนี้เอาแนวทางตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถือว่าผมเป็นส่วนหนึ่ง เป็นกลไกกลหนึ่งที่จะทำงานร่วมกับท่านนะครับ โดยมาเรียนรู้กับพี่ๆน้องๆจากอาจารย์เกิด เพราะฉะนั้นผมไม่คาดหวังจากที่นี่ ผมคาดหวังคนที่มา ร่วมทีมกับผมครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ ที่กรุณาชี้นำนะครับ สิ่งที่ดีนะครับ ผมก็ในฐานะตัวแทนเป็นนายกเทศบาลก็นำบุคลากรทั้ง 10 คนนะครับ ไม่ว่าครูเจ้าที่หลายๆนะครับ เพื่อมาหาประสบการณ์นะครับ หาสิ่งเรียนรู้แลกเปลี่ยน เพราะว่าพื้นที่บริบทของอำเภออุ้มผางนะครับ น่าจะเหมาะกับพื้นที่อย่างนี้มากกว่า เพราะว่าเป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ พื้นที่ยังอุดมสมบูรณ์แต่ยังขาดนะครับ องค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง วันนี้นะครับในนามของพื้นที่ตำบลแม่จันก็ เพื่อจะเอาบุคลากรในพื้นที่นะครับ มาเก็บเกี่ยวความรู้ไปประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อชุมชนและต่อครอบครัวครับ
จบการศึกษาปริญญาตรีนะครับ สาขาการท่องเที่ยวและโรงแรม อาชีพปัจจุบันก็เป็นกำนันตำบลอุ้มผางนะครับ คนละด้านกัน <laughs> คนละเรื่องเลยครับแล้วนะครับ ความคาดหวังที่มาที่นี่นะครับ ก็คือว่าอยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ การเผาถ่านนะครับ เพราะทุนเดิมก็มีความรู้บ้าง แล้วก็ปฏิบัติอยู่แล้วบ้างการเผาถ่านบ้างเล็กๆน้อยๆก็พอ อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนอื่นๆครับที่ปรับใช้ในชุมชนของตัวเอง แล้วก็ อยากจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของ คนในชุมชนนะครับ ให้รู้จัก การใช้ เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การ ประหยัดต้นทุนในการผลิตที่ครอบครัวมีอยู่ครับผมครับ
ในเรื่องของเกษตรกรนะครับผมก็ทำมาเกือบทุกอย่าง แล้วก็มีทั้งล้มเหลว แล้วก็ ประสบความสำเร็จครึ่งนึงก็มี ณ ปัจจุบันตอนนี้ผมก็คือที่ผมทำอยู่ปลูกมะนาวอยู่ประมาณ10กว่าไร่800กว่าต้น ซึ่งความคาดหวังในส่วนนี้ที่ผมมาก็คืออยากจะรู้ การทำปุ๋ยที่ผมเห็นอยู่เนี่ยจะทำยังไง ทำให้พืชมันเขียว โดยที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ย เขาเรียกปุ๋ยอะไรปุ๋ยเคมีครับเพราะว่าปุ๋ยเคมีที่ผมใช้อยู่ทุกวันผมรู้ว่าพอถึงเวลา15วันตามที่เขากำหนดปุ๊บ ใบมันจะเริ่มไม่เขียวแล้วจะเริ่มออกเหลืองๆเราต้องใส่ ตามที่เขากำหนดมานะครับ
ที่สวนก็ปลูกทุกอย่างอะค่ะ ที่เขาปลูกกันแต่ไม่รู้ว่า <laughs> มันไม่สวยอะค่ะ ก็ปุ๋ยเคมีใส่เหมือนกันนะคะแต่ ที่คาดหวังมาวันนี้ อยากรู้ว่าที่ว่าเขาทำปุ๋ยชีวภาพเขาทำยังไงอะค่ะ เราจะได้ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอะค่ะ
ผมอาชีพทำ การเกษตร ทำสวนเดี๋ยวนี้ทำสวนครับเมื่อก่อนทำนาฮะหยุดทำนามาทำสวนผัก แบบเศรษฐกิจพอเพียง ผมทำงานของเกษตรอาสาสกอเขต2พิษณุโลกนะครับผมก็ได้ไปร่วมหลายๆงาน งานนี้ผมก็เห็นใน YouTube ของท่านด็อกเตอร์ผมก็สนใจนะครับก็เลยมาจะมา เรียนรู้ที่นี่ให้มีความรู้เพิ่มเติมไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวัน ของพวกเรานะครับ
ตอนนี้ทำอาชีพเสริมคือปลูกผักขายค่ะ ส่วนมากจะใช้สารเคมีค่ะ สิ่งที่คาดหวังในวันนี้ก็คือ อยากจะทราบการทำวิธีปุ๋ยอินทรีย์เพื่อไปปรับปรุงผักที่ปลูกอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่สารเคมีผักจะไม่สวยค่ะ ก็คืออยากได้ประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็เป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวครับข้าวโพดครับบ้านเรา ที่ ใช้แต่เคมีครับก็เลยอยากจะมาแบบว่าลอง เปลี่ยนจากเคมีมาเป็น ปุ๋ยอะไรครับอินทรีย์ครับ
สวัสดีครับผมนายกิติพัฒน์ศรีแสนพัฒน์ครับจริงๆชื่อเล่นชื่อวายครับนี่เขาเปลี่ยนชื่อเล่นชื่อพัฒน์ครับ <laughs> จริงๆก็มาจากหมู่บ้านแม่จันทาครับไกลที่สุดในอำเภออุ้มผางเลยครับ ก็เป็นครูศูนย์เด็กเล็กจริงๆก็จบการศึกษาก็ส่งเสริมการเกษตรแต่ไม่มีโอกาสได้ทำเกษตรได้มาเป็นครูศูนย์เด็กเล็กอย่างเงี้ยครับประสบการณ์ก็เกษตรก็ทำบ้างครับตอนนี้ปลูกกาแฟแต่ตอนนี้มันปัญหาหน้าแล้งเนี่ยขาดน้ำ กาแฟเลยตาย เลยเราก็ไม่รู้วันนี้จะมาปรึกษาอาจารย์ว่า เราทำอย่างนี้ เราจะต้องมีน้ำไหมถ้าไม่มีน้ำเนี่ยไอ้พืชพวกนี้มันจะตายไหมอย่างเงี้ยครับก็มาหาประสบการณ์
อาชีพเสริมคือทำไร่ข้าวโพด บางปีก็ขาดทุน บางปีก็กำไรหมิ่นๆค่ะ
ตอนนี้ก็ทำเกษตรสวนหลังบ้านนะคะคือใช้อินทรีย์ 100% นะคะโดยศึกษาข้อมูลจากอาจารย์ผ่าน YouTube อาจารย์หลายท่านเลยค่ะก็วันนี้ก็จะมาเจออาจารย์จริงๆค่ะ <laughs> ก็จะนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้ในวันนี้นะคะไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ
จบปริญญาตรีการค้าระหว่างประเทศที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ปริญญาโทที่ สุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ บริหารธุรกิจ ไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนนะครับ เคยช่วยพ่อบ้างเล็กๆน้อยๆตอนเด็กๆนะครับ แต่โตมาก็คือเรียนอย่างเดียวแล้วก็ทำงาน อยู่ในหน่วยงานราชการนะครับ เพิ่งมาทำได้ เกือบจะ2 ปีแล้วครับ มาที่นี่ก็คาดหวังว่าจะได้ ไอเดียได้ความคิดใหม่ๆนะครับที่จะไปต่อยอด กับที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะตอนนี้ก็ ทำในส่วนของเป็นประธานกลุ่มกสิกรรมธรรมชาติอุ้มผางนะครับ ก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ยั่งยืน นะครับ แล้วก็อยากรู้ว่า แล้วเวลาทำเนี่ยอะไรคือ จุดต้องระวังนะครับว่าทำไปแล้วระวังอย่าทำอย่างนี้นะ ก็อยากได้ยินตรงนี้ครับ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับ
ตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ครับ แล้วก็ ประสบการณ์ ใน การเกษตรก็คือเมื่อก่อนก็ปลูกพืชเชิงเดี่ยวครับ ตอนนี้ก็หันมาปลูก สวน ผสมผสานครับ คือปลูกกล้วยปลูกอะโวคาโดอะไรกาแฟเนี่ยครับ ก็ความคาดหวังก็อยากจะมาหาประสบการณ์ครับ แล้วก็ จะได้ไปต่อยอดให้กับ คนในชุมชนครับ
ทำงานที่ว่าการอำเภออุ้มผางค่ะแต่ครอบครัวคือทำนาค่ะทำเพื่อบริโภคมี30กว่าไร่ค่ะแล้วที่บ้านก็คือใช้ปุ๋ยชีวภาพค่ะเราดูจากทาง YouTube หรือว่ารายการเกษตรอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องไหมแต่ก็ได้ผลบ้างค่ะเพราะว่าทุกปีที่ว่าข้าว เริ่มที่จะตั้งท้องออกรวงอะค่ะที่เป็นมีเพลี้ยมีอะไรอะค่ะแม่ก็จะเอาปุ๋ยตรงที่เราหมักไว้อะค่ะไปฉีดพ่นก็ได้ผลเราจะฉีดปีละ2 ครั้งอะค่ะเราจะหมักไว้ทั้งปีเลยอะค่ะเราจะหมัก พอเราฉีดเสร็จปุ๊บปีเนี้ยเราก็จะหมักใส่ถังไว้เลยก็คือครบปีอะค่ะเราก็จะใช้ก็ได้ผลบ้างอะค่ะเพราะว่า เอาตัวพอดอจากพี่แดนเกษตรอะค่ะแล้วตัว EM ก็ซื้อค่ะตัวย่อยสลายอะค่ะแต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันถูกต้องทั้งหมดไหมเงี้ยค่ะก็อยากได้วิธีทำที่ถูกต้องไปประยุกต์ใช้เพราะว่าข้าวที่เราทำคือเราทำบริโภคอยู่แล้วอะค่ะ
อาชีพรับราชการอยู่เทศบาลตำบลเสม็ด ประสบการณ์ด้านเกษตรเป็นศูนย์ครับไม่มีเลย สิ่งที่คาดหวังที่จะได้จากตรงนี้คือวิถีเกษตรที่ได้อย่างถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ได้ อยากได้ความรู้ที่เป็นปราชญ์เกษตรจริงๆ เพื่อเป็นการนำทาง ในการดำเนินเกษตรอย่างถูกต้องครับ
ทำงานอยู่ในหน่วยงานของราชการที่อำเภอบ้านบึงนะคะ จังหวัดชลบุรี ก็ไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเกษตรเลยก็คือแล้วก็ที่มาที่นี่ก็คือ จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรที่นี่แหละค่ะเผื่ออนาคตเนี่ยจะได้นำไปใช้บ้าง
การเกษตรคือเคยทำนามาก่อน แต่ไม่เคยทำเกษตรอินทรีย์โดยจริง ก็ความคาดหวังที่อยาก รู้ที่จากที่นี่คือการทำปุ๋ย การอยู่แบบพอเพียง การทำเกษตรอินทรีย์ ที่ถูกต้อง
อาชีพทำการเกษตรนะครับ ก็เป็นทำข้าวโพดพืชเชิงเดี่ยวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าร่วมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ของกรมป่าไม้นะครับ ที่คาดหวังที่มาวันนี้นะครับ เพื่อจะมา เรียนรู้ประสบการณ์นะครับ เพื่อไปถ่ายทอดให้กับราษฎรในหมู่บ้าน ที่ยังทำพืชเชิงเดี่ยวว่าที่ให้มาเปลี่ยนแปลงนะครับว่า ถ้าทำแล้วเนี่ยเรามาที่นี่ แล้วกลับไปตรงก็จะไปเปลี่ยนแปลงได้ยังไงบ้างนะครับ
เป็นครูสอนอยู่ที่กุยตานะครับ แล้วก็ การศึกษานะครับปริญญาตรี แล้วก็ประสบการณ์ในการ ทำเกษตรนะครับทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ ดูใน YouTube มั่ง แต่ยังไม่มีความรู้อะไรมากมายนะครับคาดหวังที่มาวันนี้นะครับ เรียนรู้สิ่งที่ผมยังไม่รู้นะครับ แล้วก็จะไปต่อยอดให้กับคนที่ยังไม่ได้มาหรือว่าในครั้งนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
สิ่งที่ผมจะพูด พวกพี่น้องๆพูดมาแล้วครับ <laughs> ผมครับ
เป็นสมาชิกอสมาทำงานอยู่ที่อำเภอเสาร์อาทิตย์ จะกลับบ้านที่กลท บางครั้งก็เข้าสวน มีสวนจะมีปลูกกล้วย มีหมาก แล้วก็บุกค่ะอะโวคาโด น้ำไม่ค่อยจะมี จะแล้งหน่อยค่ะ
ทำงานอยู่ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออก เกี่ยวกับการ เจ้าหน้าที่ป่าไม้อนุรักษ์ป่าไม้ครับ
คาดหวังก็อยากให้ชาวบ้านมีความรู้ กลับไปพัฒนาหมู่บ้านนะฮะ
การศึกษาก็ป.ตรีนะครับ เอกประถมครับ ตอนนี้ก็เป็นครูที่โคท่าครับ ไปทำน้ำตกทีละซูครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับเกษตรนะครับ ก็ เคยปลูกข้าว พอได้อยู่ ตอนนี้ก็เริ่ม ปลูกเกี่ยวกับ ไม้ผลนะครับ หลังบ้านปลูกทุกอย่างเลย ความหวังในครั้งนี้ก็คือ คิดว่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะอยู่ที่นู่นก็ได้แต่ดั้งเดิมนะครับ ไม่ได้มาเจอแบบนี้
บ้านก็ทำการเกษตรนะครับ ที่บ้านผมนี่ทำทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้นำก็ต้อง เราต้องบอกให้ชาวบ้านว่าเราทำนะ ก็เหมือนกับคน อ้วนมาขายยาผอม คนผอมมาขายยาอ้วนก็ไม่มีใครเชื่อครับ เราต้องทำนะครับ ต้องทำให้ชาวบ้านเห็นก่อนว่าเราทำจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยไปบอกคนนั้นทำคนนี้ทำมันไม่ใช่นะครับ ที่บ้านมีทุกอย่างนะครับ ไปดูได้ครับ แล้วก็ผมก็ประชุมทุกเดือนจะให้ชาวบ้านนี่ปลูกผักผมจะเน้นตลอดเลย ไม่ต้องซื้อผักไปค้ากินให้ปลูกผักเก่งตะไคร้ข่าอะไรต้องมีหลังบ้านมีหมดนะครับ ผมพยายามจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่บ้านเราไม่มีนะครับ ผมจะเอาแต่ทอดให้พ่อแม่พี่น้องที่อำเภออุ้มผางนะครับ ให้มีความรู้เพิ่มเติมต่อยอดขึ้นไปนะครับ
การศึกษาก็คือ อนุปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ครับ แล้วก็กำลังศึกษาต่อ แพทย์แผนไทยครับ ยังไม่จบครับอีกเทอมหนึ่งครับ ประสบการณ์ด้านเกษตรนะครับ ก็พอมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเชิงเดี่ยวจากปู่ย่าตาทวดนะครับ ก็คือเคยทำมา ด้านเกษตรอินทรีย์ เคยรู้จักไหมไม่รู้จักครับ ที่ผ่านมาครับ ก็จะเป็น เคมีส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ ความคาดหวังด้านนี้ก็คือที่มารอบนี้ก็คือ จากคนไม่เอาถ่านครับ ก็คืออยากจะเป็นคนเก็บถ่านบ้าง ความคาดหวังที่จะได้รับก็คือว่า จะทำไงก็ได้ครับ ให้เป็นหนึ่งอำเภอ แล้วก็หนึ่งศูนย์เรียนรู้ในอำเภอครับ
ประสบการณ์ทางการเกษตรคือผม ทำนาครับ ทำนาทุกปีแต่เป็นนาปี ความคาดหวัง ที่ จะได้มาจากนี่ก็คือประสบการณ์ ใหม่ๆแล้วก็ความรู้ที่ ได้มาจากการมาในครั้งนี้ครับ
ผมจะมา ศึกษาเกี่ยวกับน้ำครับ เพราะว่าน้ำขาดแคลนมากครับ
ปัจจุบันทำงานกับ เป็นลูกน้องท่านในอำเภอครับ <laughs> เพราะเคยร่วมงานกับอะไรนะลีนกาแกนนะครับ โครงการของสัตว์พระราชาครับ แล้วก็ทำฝ่ายมีชีวิตที่มาวันนี้คือว่าจะมาดูว่าทางนี้เขาทำอะไรบ้างจะ ได้ความรู้จากที่นี่ ไปสอนคนที่อุ้มผางครับ
การศึกษาจบอนุปริญญาครับ ประสบการณ์ด้านการเกษตรก็เป็นผู้ตามมาตลอดนะครับ ก็คือไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านนี้ครับ ใครสอนยังไงก็พยายามจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ แล้วก็คาดหวังว่า พยายามจะศึกษาเรียนรู้เท่าที่มีโอกาสนะครับ แล้วก็เผื่อว่า มีโอกาสก็จะได้ถ่ายทอดให้กับ คนในท้องถิ่นครับที่ทำงานอยู่ครับ
ประสบการณ์ในเกษตรก็เคยทำมาตั้งแต่เด็กครับ แต่ว่า ยังทำไม่จริงจังอะไรครับ ความหวังมาที่นี่อยากมีเจออะไรใหม่ ๆ ที่จากที่บ้านไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนครับ
ตอนย้ายไปอยู่ที่อุ้มผางช่วงแรกๆนำปลูกกล้วย อย่างแรกคือเป็นแนวกันไฟที่ดี อย่างที่สองคือนำทางการอุ้มน้ำนะครับ และเป็นพืชพี่เลี้ยงทำได้หลายกิจกรรมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พอเราในฐานะนายอำเภอเนี่ย พูดเนี่ยนะครับ ความรู้อาจจะมีนะครับ แต่ปัญญาไม่ถึงเกษตรกรก็จะไม่เชื่อถือนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับ ให้คนที่เขาเป็นผู้ปฏิบัติจริง ๆนะครับ ได้ลองมาเห็นผู้ที่ปฏิบัติจริง ๆ นะครับ ก็คาดหวังอย่างยิ่งนะครับว่า เกษตรกรรมนะครับ ในพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี้จะกลายเป็น แกนนะครับ ในการ ปรับปรุงการพัฒนาที่ให้เกิดศักยภาพ แล้วหดที่ดินที่ต้องพยายามบุกรุกพื้นที่ป่าเข้าไปเนี่ยนะครับ ให้กลับมาเป็นป่าเศรษฐกิจนะครับ กลับมาเป็นป่าไม้ที่สามารถเก็บประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับ อันนี้นะครับมองว่าจะเป็นความยั่งยืนนะครับของอำเภออุ้มผาง และจริง ๆ แล้ว จริงๆเป็นความยั่งยืนของประเทศเราก็กำลังพยายามทำให้เป็นอย่างนี้ในทุกพื้นที่ที่มีการผมได้เคยรับราชการมานะครับตอนนี้นะครับในส่วนของอำเภอเองเนี่ยเราเตรียมความพร้อมเราจัดหาแหล่งน้ำเราต่อท่อเราทำระบบชลประทานนะครับเข้าไปในหลายพื้นที่ตอนนี้ถ้าท่านทุกท่านในที่นี้มีน้ำในพื้นที่เต็มที่หมดแล้วที่เหลือก็คือการขับศักยภาพของที่ดินออกมาแล้วหลังจากนั้นมาเสร็จท่านก็จะเปิดบ้านรอรับน้องๆที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมน้องๆที่ทำงานอยู่ต่างประเทศที่กลับมาพร้อมกับหนี้สินนะครับแล้วก็มาอยู่บ้านได้อย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครตื่นเช้ากี่โมงก็ได้นอนกี่โมงก็ได้นะครับไม่ต้องลางานกับใครนะครับก็มีรายได้เท่ากันนะครับเรากำลังพยายามมุ่งไปส่วนนั้นนี่คือสิ่งที่คาดหวังขอบคุณครับ
คนรักป่า